สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับหนิงอีกวันหนึ่งเนาะเป็นวันที่หนิงว่างอีกแล้วหนิงหยุดงานเนาะหนิงหยุดงานวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ ก็พอได้มีเวลามาทักทายมาเล่าประสบการณ์ชีวิตให้เพื่อนๆฟังอีกวันหนึ่งเนาะวันนี้หนิงจะมาเล่าประสบการณ์เรื่อง ปาฏิหาริย์ในงานแต่ง เนาะในงานแต่งของหนิงนะคะหนิงก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นปาฏิหาริย์เนาะในความคิดของหนิงนะคะ ในวันแต่งของหนิงมันมีปาฏิหาริย์อะไรหนิงจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะแล้วก็ หนิงก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะคิดเป็นปาฏิหาริย์หรือเป็นบังเอิญมากกว่าเนาะ <coughs> หนิงก็จะมาเล่านะคะ ก็มีอยู่ว่า หนิงแต่งงานในวันที่4 สิงหานะคะ 4 สิงหา 2562 เนาะหนิงจัดงานแต่งที่นี่นะคะ ก็ <coughs> หนิงได้ฤกษ์วันนั้นพอดีเนาะ แล้วแฟนหนิงก็เช่าสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อที่จัดงาน แต่งงานของหนิงกับของแฟนเนาะเพราะว่าต่างประเทศส่วนใหญ่เขาจะไม่จัดงานแต่งที่บ้านนะคะ เขาจะจัดนอกสถานที่เนาะถ้าไม่ไปเช่าโรงแรมก็เป็นสถานที่แบบเป็นสนามกอล์ฟเป็น ริมชายหาดทะเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <coughs> เขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ เขาจะชอบจัดกลางแจ้งเนาะของที่นี่ แฟนหนิงก็ไปเช่า สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งที่ ก็ไม่ห่างจากบ้านหนิงเนาะ สถานที่นั้น เขาเรียกว่าอะไรนะสนามกอล์ฟ แอปเพลวูดอะไรสักอย่างนะคะ ถ้าหนิงจำไม่ผิดชื่อ แอปเพลวูดนี่แหละค่ะ ก็ไปเช่านะคะ เขาก็จะมี ร้าน รับรองแขกเนาะมีห้องรับรองแขกเหมือนเขาจะเป็นร้านอาหารอยู่ที่นั่นประจำที่นั่นเลยที่สนามกอล์ฟเลยเนาะแล้วก็จะมี ที่เช่าทำซุ้มดอกไม้สำหรับทำพิธีงานแต่งเนาะแฟนหนิงก็ไปเช่าที่นั่น <coughs> แล้ว มันมีปาฏิหาริย์อะไรหนิงก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะ <laughs> คือวันแต่งงานของหนิงวันนั้นเนาะหนิงก็แต่งหน้าทำผมที่ร้านทำผมเสร็จก็ประมาณ บ่ายสองครึ่งนะคะบ่ายสองครึ่งแล้วหนิงก็ไป <coughs> ที่จัดงานตรงนั้นเนาะก็วันนั้นอากาศดีมากเพื่อนๆไม่มีวี่แววว่าจะเกิดฝนตกหรือหิมะตกอะไรสักอย่างคือไม่มีเนาะเพราะว่าช่วงนั้นช่วงหน้าร้อนที่หนิงจัดเนาะยังไม่ถึงหน้าหนาวนะคะ ก็เป็นช่วงหน้าร้อนอากาศแจ่มใสปลอดโปร่งมีแดดตั้งแต่เช้ายันที่หนิงทำผมทำหน้าทำผมเสร็จเนาะบ่ายสองครึ่งหนิงก็ไป ที่นั่นเลยก็ไปรอเพื่อที่จะทำพิธีหนิง เริ่ม4 โมงเย็นนะคะเริ่มทำพิธีเพราะว่าได้เลิกตอน4 โมงเย็นเนาะแล้วทีนี้พอหนิงไปถึงที่นั่นบ่าย 2 ครึ่งหนิงก็เตรียมตัวแบบทำเตรียมอะไรต่ออะไรเนาะกว่าจะเสร็จก็ประมาณบ่าย 3นะคะประมาณบ่าย 3กว่าหนิงจะแต่งใส่ชุดใส่อะไรเนาะ แล้วก็เผอิญบ่าย 3ประมาณบ่าย 3 10 นาที15 นาทีนะคะเพื่อน มีฝนตกลงมานะคะมีฝนตกแล้วตกแรงแล้วตอนนั้นแขกก็ยังไม่มาเนาะแขกจะมาถึงก็ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งประมาณนี้นะคะช่วงฝนตกก็ประมาณบ่าย 3 โมง 10 นาทีอะไรประมาณนี้ตกแรงเพื่อนๆตกแรงมากแล้วหนิงก็กังวลว่า ถ้าฝนไม่หยุดในวันนั้นพิธีก็คงไม่ได้เริ่มนะคะคงจัดไม่ได้เพราะว่ามันจัด กลางเด่นเนาะจัดแบบกลางสนามกอล์ฟเลยอย่างเงี้ยคือถ้าฝนไม่หยุดก็คงจัดไม่ได้นะคะเพื่อนๆหนิงก็กังวลเนาะตกไปจนกระทั่ง 3 โมงครึ่งก็ยังไม่หยุดนะคะแล้วตกแรงนะคะแขกก็ทยอยมาแขกก็เริ่มมาแล้วเนาะ <coughs> แล้วแต่หนิง แฟนหนิงเชิญแขกไม่มากเนาะเชิญแขกก็แค่ประมาณ ไม่เกิน30เพราะว่าแฟนหนิงทำการ์ดแค่40ใบเนาะก็เชิญเฉพาะญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนสนิทของแฟนเท่านั้นแล้วก็เพื่อนหนิงคนไทยก็มีแค่3คนเนาะที่มาในงานหนิงนะคะมีเพื่อนคนไทย3คนที่สนิทกันก็มาในงานหนิงแล้วก็ แขกทั้งหมดก็ประมาณ30กว่าคนเนาะไม่ถึง40เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่เหมือนเมืองไทยเราเนาะที่จะต้องเชิญแขกเยอะอะไรอย่างนี้ก็เอาแค่ ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมาในงานพิธีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะฝนตกหนิงก็คิดว่าโอ๊ยถ้าฝนไม่หยุดคงพิธีคงเริ่มไม่ได้เพราะว่าจะไปนั่งกันยังไงคือมันไม่มีร่มไม่มีเต็นท์ให้แขกนั่งเลยเนาะเพราะว่าเราจัดกลางเด่นนะคะหนิงก็คิดหนิงกังวลมากก็ปรึกษากับ เพื่อนว่าถ้าฝนไม่หยุดเราจะทำยังไงแล้วมันจะจัดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะหนิงก็กังวล แล้วพอ หนิงหยุดคิดได้สักพักนึงก็ประมาณ อีกประมาณ10นาทีจะ4โมงนะคะจะถึงเลิกที่หนิงจะต้องไปเข้าพิธีเนาะ <coughs> ฝนหยุดค่ะเพื่อนๆฝนหยุดคือหยุดก็หยุดไปง่ายๆเลยหยุดแบบชะงักเลยหยุดแบบไม่มี ปล่อยๆเลยนะคะหยุดแบบชะงักเลยอากาศนิ่งนะคะ พอถึงเวลา 3:55 นาทีเนาะ ก็ได้เวลาและหนิงก็จะต้องเตรียมตัวไปเดินเข้าพิธีนะคะแล้วก็มีรถ กอล์ฟของสนามมารับหนิงเนาะมารับหนิงกับเพื่อน2คนนั่งรถกอล์ฟไปที่ตรงหน้าจัดพิธีแล้วก็หนิงก็จะเดินเข้าไป ในพิธีนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนเจ้าบ่าวมารอรับหนิงแล้วก็ให้หนิงเกาะแขนเดินไปที่พิธีนะคะ นั่นแหละค่ะคือหนิงคิดว่ามันเป็น ปาฏิหาริย์ไหมหนิงก็ไม่แน่ใจนะคะพอไป จะมีก้อนเมฆก้อนหนึ่งไปบังพระอาทิตย์ไว้คือไม่ให้แดดร้อนนะคะเพื่อนๆแล้วแขกที่ไปก็สามารถนั่งได้แบบไม่ต้องกางร่มไม่ต้องร้อนนะคะถ้าพูดถึงว่า ฝนหยุดปุ๊บแล้วมีแดดมันจะร้อนมากค่ะเพื่อนๆเพราะว่าที่เนี่ยหน้าร้อนจะร้อนมากร้อนจนแสบผิวเลยนะคะหนาวก็หนาวมากร้อนก็ร้อนมากแต่เผอิญวันนั้นวันแต่งของหนิงพอฝนหยุดตกปุ๊บ คือไม่ร้อนนะคะแล้วมีก้อนเมฆมาบดบังดวงอาทิตย์เพื่อเหมือนกับกางร่มให้เราในงานแต่งนะคะหนิงก็รู้สึกว่า ทำไมปาฏิหาริย์จังทำไม แบบไม่ร้อนเลยหนิงรู้สึกโอเคมากเนาะตอนทำพิธีนี่ถ้าพูดถึงว่าทั้งแดดทั้งร้อนคงจะร้อนมากเนาะเพื่อนๆเพราะว่ามันอยู่กลางสนามกลางเด่นเลยอย่างเงี้ย พอดี มีเมฆมาบังอย่างที่หนิงบอกเนาะบังพระอาทิตย์คือไม่ให้ส่องมาแบบให้ร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือพอประมาณทำพิธีประมาณชั่วโมง น่าจะได้เนาะหนิงคิดว่ากว่าจะเดินไปอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะเดินก็เราก็ไม่ได้เดินไวเนาะเพราะใส่รองเท้าส้นสูงนะคะก็ค่อยๆเดินไปแล้วค่อยๆ ไปเริ่มพิธีทำพิธีก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆน่าจะได้ แล้วเพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าพอทำพิธีเสร็จพอปฏิญาณตนเสร็จแล้วก็แฟนหนิงก็สวมแหวนให้หนิงแล้วหนิงก็สวมแหวนให้แฟนเนาะแล้วก็ จุดเทียนนะคะจุดเทียนแล้วก็ จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยนะคะ <coughs> เรียบร้อยปุ๊บก็คือเสร็จพิธีแล้วเนาะเสร็จพิธีแล้วทีนี้แขกก็ขึ้นไปรับประทานอาหารที่จัดโต๊ะไว้นะคะในร้านนะคะก็แขกก็เดินไปหมดแล้วก็เหลือแค่หนิงกับแฟนแล้วก็ช่างภาพที่จะต้องถ่ายรูปนะคะเพราะว่าจะถ่ายรูปเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ความมันร้อนเนาะร้อนมากหนิงก็เลยบอกกับแฟนว่าคุณเราไปหาถ่ายในร่มไหมเพราะว่า อักชันร้อนมากเลยแฟนก็เหงื่อแตกช่างภาพก็เหงื่อแตกหนิงก็เหงื่อแตกแบบพอจัดพิธีเสร็จแล้วคือแดดออกจ้าเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ แฟนหนิงก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายในร่มแล้วไปถ่ายในที่เราทานอาหารละกันเนาะแล้วก็ ขึ้นไปกันนะคะคือนี่แหละค่ะคือหนิงมาเล่าว่า ก่อนจัดพิธีฝนตก พอเริ่มจัดพิธีฝนหยุดนะคะเพื่อนๆพอทำพิธี ไม่มีแดดไม่มีฝนเหมือนคนมากางร่มให้จนเสร็จพิธีเนาะอย่างที่หนิงบอกหนิงก็คิดว่ามันใช่ปาฏิหาริย์ไหม คือทำให้พิธีในงานแต่งเป็นไปด้วย ราบรื่นเนาะเป็นไปแบบราบรื่นคือไม่มีอุปสรรคอะไรก็คือจนเสร็จพิธีนะคะแล้วยังไม่จบแค่นั้นนะคะเพื่อนๆพอไป ทานอาหารเสร็จเนาะพอแขกกลับ ประมาณ6โมงนะคะแขกก็กลับหมดละก็เหลือแค่หนิงกับแฟนเนาะหนิงก็เตรียมตัว จะกลับเหมือนกันเพราะว่าแต่ไม่ได้กลับมาบ้านเนาะเพราะว่าวันนั้นแฟนหนิงเช่าโรงแรมที่ใกล้ๆสนามกอล์ฟเนาะก็นอนที่นั่นคืนหนึ่งนะคะฝนก็เริ่มปล่อยเริ่มตกลงมาอีกค่ะเพื่อนๆพอแขกกลับหมดฝนเริ่มตกนะคะเริ่มตกก็ยังไม่ค่อยแรงนะคะตอนหนิงขับรถไปโรงแรมกับแฟนเนาะตอนที่ไปโรงแรมแต่พอไปถึงโรงแรมเพื่อนๆทั้งลมทั้งฝนแบบแรงมากแรงเหมือนพายุเลยนะคะคือพอหนิงเอารถไปจอดกันที่ ใต้ถุนโรงแรมเนาะ ก็ทั้งลมทั้งฝนแล้วทีเนี้ยแฟนหนิงก็เอากระเป๋าลากออกมานะคะกระเป๋าที่ใส่อุปกรณ์เสื้อผ้าอะไรต่างๆไปสำหรับเปลี่ยนในวันนั้นเนาะก็เอาออกมาตั้งไว้หลังรถนะคะความแรงของลมเพื่อนๆสามารถพัดกระเป๋าลากอะกระเป๋าไม่ใช่ใบเล็กนะคะใบใหญ่ลากไปแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดแบบความแรงของลมเนาะทั้งลมทั้งฝนทั้งแบบ อุ้ยเหมือนพายุหนิงกลัวมากนะคะพอนั่นหนิงก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็เปิดม่านของโรงแรมดูหูยทำไมมันถึงแรงทั้งลมทั้งฝนเลยดีนะที่เราทำพิธีเสร็จแล้วแขกกลับบ้านแล้วฝนตก นะคะเพื่อนๆคือเหมือนมีปาฏิหาริย์จริงๆนะคะที่หนิงได้มาเล่าจากประสบการณ์ชีวิตของหนิงเนาะแล้วทีนี้ ปาฏิหาริย์ตรงนี้จบไปแล้วเนาะแล้วทีนี้หนิงก็จะมาเล่าถึงพิธีนะคะพิธีแต่งงานที่ต่างประเทศเนาะอาจจะแตกต่างกับเมืองไทยนะคะ ประเพณีที่นี่คือ หนิงคิดว่าไม่มีค่าสินสอดนะคะคือเขามีแค่แหวนมั่นกับแหวนแต่งงานให้เราเนาะแต่แหวนมั่นเนี่ยแฟนหนิงจะซื้อสวมให้ก่อนแต่งงานนะคะก็ก่อนแต่งงานหลายอาทิตย์เหมือนกันเนาะคือแหวนมั่นแต่แหวนแต่งงานเนี่ยคือซื้อที่หลังนะคะแหวนแต่งงานนี่คือเอามาสวมในวันแต่งนะคะแหวนมั่นคือใส่ไว้ก่อนแต่งเนาะแต่พอแต่งเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แหวนมั่นกับแหวนแต่งงานเนี่ยจำเป็นจะต้องเอามาเชื่อมติดกันนะคะคือไม่ให้แยกออกจากกันคือจะเชื่อมติดกัน2วงเหมือนที่หนิงใส่เนาะหนิงให้เพื่อนๆคือเนี่ยจะติดกัน2วงเลยนะคะคือตอนที่ยังไม่เชื่อม มันจะเป็นวงใครวงมันนะคะเพื่อนๆแต่พอเชื่อมติดแล้วมันก็จะติดกัน2วงแบบนี้เนาะเป็นแหวนทองเนี่ย มันจะติดกันแบบนี้นะคะนี่คือแหวนมั่นกับแหวนแต่งงานของหนิงเนาะแฟนของแฟนก็จะเป็นแหวนทองเกลี้ยงๆนะคะใส่เขาก็ใส่ของเขาประจำแต่หนิงอ่ะไม่สามารถใส่ประจำได้ใส่เฉพาะวันที่หนิงหยุดงานเนาะถ้าไปทำงานหนิงจะไม่ใส่เพราะว่าหนิงต้องไปยัดที่นอนหรือไปทำความสะอาดห้องน้ำอย่างเงี้ยหนิงไม่อยากใส่ไปนะคะก็คือใส่เฉพาะวันหยุดแล้วแฟนหนิงก็จะทักถ้าหนิงไม่ใส่ในวันหยุดคือไปไหนมาไหนเนี่ยผู้คนเขาก็จะมองว่า เราอะมีคู่ครองหรือยังคนที่สวมแหวนแบบนี้คือแต่งงานแล้ว 100% คือมีสามีแล้ว 100% ไม่สามารถโสดแล้วก็จะไม่มีคนมาจีบเรานะคะคือประเพณีที่นี่เขาจะดูที่แหวนนะคะจะดูที่เราสวมแหวนว่า เราสวมแหวนกี่วงนะคะวงแหวน <laughs> แต่งงานกับแหวนมั่นนะคะอย่างเงี้ยคือแต่งงานกัน 100% นะคะ ทีนี้เราก็หนิงก็จะเล่า พิธีเนาะ ที่นี่ก็ ไม่แตกต่างกันก็คือต้องมีเพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวนะคะแล้วก็มี สาวน้อย2คนเพื่อโปรยกลีบกุหลาบให้เจ้าสาวเดินไปในพิธีเนาะคือ พิธีงานของหนิงก็ไม่ได้มีใครเลยนะคะก็มีเพื่อนเจ้าบ่าวก็มีลูกชายของแฟนนะคะเพื่อนเจ้าสาวก็มีลูกสาวของแฟนเนาะแล้วก็สาวน้อยโปรยดอกไม้ก็เป็นหลานของแฟนเนาะเป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องกับแฟน2คนแต่ในวันงานน่ะ สาวน้อย2คนมาได้คนเดียวคนนึงป่วยมาไม่ได้นะคะก็เลย โรยคนเดียว <coughs> แล้วก็ แฟนน่ะมีลูกสาว2คนนะคะแล้วมีลูกชายคนนึงเขาก็มาร่วมงานกันทั้งหมดเนาะแล้วก็ญาติเขานะคะ คนที่หนิงเดินเกาะแขนเข้าไปในพิธีนั่นคือลูกชายนะคะลูกชายของแฟนแล้วก็คนที่มอบดอกไม้ให้หนิงก็คือลูกสาวของแฟนลูกสาวคนเล็กเนาะลูกสาวคนกลางก็จะมาเป็นพิธีกร ประกาศเป็นบางส่วนเนาะ ใส่กระโปรงสีฟ้าตอนถ่ายรูปเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นวิดีโอหนิงช่วงหลังเนาะหนิงก็จะมีภาพวิดีโอสไลด์ให้เพื่อนๆดูนะคะงานแต่งของหนิง ก็ไม่ได้ใหญ่โตนะคะก็เพียงเล็กๆแขกแค่30กว่าคนเนาะแต่ ก็จัดในร้านแล้วก็พอ จูงแขนหนิงเข้าไปในพิธีคือลูกชายเนาะแล้วก็ลูกสาวก็คอยดูแลหนิงและคอยยืนอยู่ข้างหนิงเพราะว่าเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะและเวลาสวมแหวนลูกชายก็จะเป็นคนเก็บแหวนของเจ้าบ่าวนะคะลูกสาวก็จะเป็นคนเก็บแหวนของเจ้าสาวนะคะพอจนถึง พิธีสวมแหวนลูกชายก็จะยื่นแหวนให้กับพ่อนะคะแล้วก็มาสวมให้หนิงแล้วถึงเวลาหนิงลูกสาวก็จะยื่นแหวนให้หนิงสวมให้กับพ่อเขานะคะแล้วก็ พอเสร็จปุ๊บ ของหนิงเนี่ยกรณีของหนิงเนี่ยคือหนิงจดทะเบียนในงานแต่งเลยนะคะคือจดทะเบียนในงานแต่งพอเสร็จพิธีสวมแหวนเสร็จก็จุดเทียนเนาะพอจุดเทียนเสร็จก็เหมือนกับเสร็จพิธีนะคะแล้วก็มาจดถึงเวลาจดทะเบียนสมรสนะคะจดทะเบียนสมรสที่นี่ ที่แรกหนิงก็เข้าใจว่าเราต้องไปจดที่อำเภออะไรอย่างนี้เนาะแต่หรือว่าไปจดที่อำเภอเลยก็ได้นะคะไม่ต้องมาจดในงานแต่ของหนิงเนี่ยแฟนเขาเลือกที่จะมาจดในงานนะคะไปขอใบทะเบียนสมรสที่อำเภอเนาะที่เขตของที่นี่นะคะ ให้ นายอำเภอเขาเซ็นมาก่อนนะคะเซ็นรับรองมาก่อนแล้วทีนี้หนิงกับแฟนหนิงมาเซ็นในงานเนาะพอปฏิญาณตนเสร็จปุ๊บ ก็เซ็น ทะเบียนสมรสนะคะต่างคนต่างเซ็นแฟนหนิงเซ็นเสร็จแล้วก็หนิงเซ็นนะคะแล้วจำเป็นจะต้องมีพยานนะคะพยานก็คือลูกชายคนโตนะคะเซ็นเป็นพยาน ในใบทะเบียนสมรสเนาะแล้วก็ลูกสาวคนเล็กนะคะก็เซ็นเป็นพยานในทะเบียนสมรสเหมือนกันค่ะนั่นก็คือจบพิธีนะคะจบพิธีปุ๊บ ก็ แขกก็ไปรับประทานอาหารก็หนิงก็คือถ่ายรูปอะไรเสร็จปุ๊บก็อย่างที่หนิงเล่าเนาะก็ไปรับประทานอาหารกันเนาะแล้วก็พอรับประทานอาหารเสร็จ แฟนเดินไปตีกอล์ฟกลับมาอาบน้ำเพิ่งเสร็จ ก็รับประทานอาหารเสร็จก็จะมีการเต้นรำนิดหน่อยนะคะคือในร้านก็จะมี เพลงนะคะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีการเล่นเพลงให้เต้นรำนะคะให้คู่บ่าวสาวเต้นรำ ก็คู่บ่าวสาวก็จะเต้นรำก่อนนะคะพอคู่บ่าวสาวเต้นรำเสร็จหนึ่งเพลงก็จะมีแขกมาร่วมเต้นรำด้วยนะคะนั่นก็คือเป็นอันว่าเสร็จพิธีก็คุยกันตามภาษาพอเต้นรำเสร็จอะไรเสร็จคนนั้นจะดื่มคนนี้จะดื่ม ก็ตามใจเลยนะคะเพราะว่าเสร็จพิธีแล้วจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับค่ะเพื่อนๆนี่คือประสบการณ์ แต่งงานของหนิงเนาะมีทั้งประสบการณ์และมีทั้งปาฏิหาริย์นะคะที่หนิงมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็เห็นมัน ดูแล้วแปลกๆก็เลยเอาไปเล่าให้เพื่อนๆแชร์เพื่อนๆฟังดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้เนาะค่ะหนิงก็เล่าให้เพื่อนๆฟัง เท่านี้เนาะก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ถูกใจหรือว่าติชมในคลิปวิดีโอหนิงได้นะคะอันไหนเหมาะอันไหนเหมาะสมอันไหนไม่สมควรพูดอันไหนพูดดีอันไหนพูดไม่ดีสามารถติชมหนิงได้นะคะแล้วหนิงก็ฝาก เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หนิงด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงก่อนอื่นหนิงก็ต้องขอบคุณ เพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามวิดีโอของหนิงนะคะช่วงนี้ก็เริ่มการดูก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะหนิงก็มีกำลังใจที่จะทำวิดีโอเนาะเพราะหนิงก็เพิ่งเริ่มนะคะหนิงเพิ่งเริ่มทำไม่กี่เดือนแต่เพื่อนๆก็ยังเข้ามาดูมาชมอะไรอย่างเงี้ยเนาะหนิงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะก่อนอื่นหนิงก็อยากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพเนาะทุกคนให้ทุกคน มีความสุขและอย่าให้ทุกคน เจ็บป่วยนะคะดูแลสุขภาพหนิงก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ